มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคือ
มาจ้า
ป้า ป้า เฮาอยากกินฮอทดอกทอดกรอบ
ฮอทดอกไส้กรอกแดงทอดกรอบ มาจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดฮอทดอก <laughs> ไส้กรอกทอดกรอบ กำลังฮิต กำลังฮิตในโซเชียลนะ สิมาเฮ็ดสู่หลานกิน มาจัดกันเลย ไส้กรอกกรอบในตำนาน ในตำนาน
อุ้ย แต่เป็นแวนปะ
ที่กำลังฮอตฮิตกันนะ แล้วก็สิมาล้างซะก่อน ล้างซะก่อน มาเฮ็ดอันนี้เนาะ แล้วก็จะเฮ็ดจังซี่ จังซี่ เออ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเกลียวนำ เป็นเกลียวยาวๆ นะ เขาเจ้าเฮ็ด สีดี ดูสิ
ระวังด้วยป่ะ
เอาไว้ตะกี้นี่ ตะแกรงนี่ นี่ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีบ่อนอยู่แล้วบัดนี้ หม้อน้อยเกินแล้วบัดนี้
นี่นะ
มันเกี่ยวแล้ว มันเกี่ยวแล้วพี่น้อง นี่ตัวกระเฮ็ดมันเกี่ยวแล้ว คือผมก็เล่นเลย ทางของเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคือหอแล้วกัน มันคือหอ หอใส่สระอาด้วยนะ หอ
มันจะกรอบบ่ มันจะกรอบบ่ มันคือบ่มีถีบอยู่เด้พี่น้อง มันคือบ่มีถีบอยู่แล้ว อยู่ยากแล้ว ฟูขึ้น ฟูขึ้น ว้าย
หลังจากที่มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะกลายเป็นหมุนติ้วๆ นี่นะคะทุกคน
เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย ดูสิ
มันเกี่ยวเลย เอ้า เอาจังหวะกับสิย่าเอาไก่หม้อเลย
ทอดไก่สดๆ กินปะ
ไม่ขึ้นทั้งอ่อน
เออ เดี๋ยวมันจะกรอบเลยนะ ต้องใช้เวลานิดนึง
ต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะได้กิน
กรอบแล้วจ้า แข็งแล้ว แข็งแล้ว ดึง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  เต็มหม้อเลย ใหญ่ๆ เต็มหม้อเลย นี่ไง มาเบิ่งเด้อ บัดเย็นแล้ว มันสิใหญ่เยอะ อยากกินก็กิน
เอา
นี่กรอบแล้วจะเป็นอย่างนี้ สุกแล้วจะเป็นอย่างนี้
ให้เบิ่งดูเติมยาทุนจ้ะ เอามานะลูกนะ แบบตอนเอามา เราเดียวกันกับอีนี่
ตึงตึงตึงแล้ว ตึงแล้ว มาจ้า มากินไส้กรอกแดงทอดกรอบ กินตัวน่ะ
ทางดีนะทุกคน
กรอบอะ เอาบ่ได้ยินเสียงซะ มาจ้า กินกับน้ำจิ้ม
จิ้มด้วย
กินกับหมากแตง เอาลืมเอาหมากแตงอ่ะพ่อเนี่ย กรอบ อร่อยไหม
ไปตัดเส้นที่สองค่ะ ทางเสียง ASMR ไม่กรอบไม่ดัง
<laughs> มันเย็นแล้วมันเลยบ่กรอบ ตัวนี้ทอดก่อน
มีสองอัน แซ่บนะ กรอบเลย
อื้อหือ